สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาปลูกใบบัวบกนะคะ ต้นใบบัวบก ปลูกไว้กินที่บ้านค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเขา ใบบัวบกนี้มีประโยชน์มากค่ะ คือ เอ่อ เมื่อเรา ตกจากที่สูงหรือล้มอะไรอย่างนี้เขาจะบอกว่าไปเอาใบบัวบกมาแก้ช้ำในนะคะ ใบบัวบกนี้จะแก้อาการช้ำใน ลดอาการอักเสบ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวหนังเปล่งปลั่ง บำรุงและรักษาดวงตาสายตา เพราะใยบัวบกมีวิตามินเอสูง บำรุงประสาทและสมอง ลดความเครียด แก้ความดันโลหิตสูงค่ะ ที่จริงแล้วประโยชน์มีมากมาย ให้ไปศึกษาค้นคว้าดูอีกนะคะ อันนี้เอามาเป็นบางส่วนเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้ยายก็จะปลูกนะคะ ปลูกในกระถางค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็รดน้ำค่ะ